คลิปนี้เรามาดูเรื่องการตีบอสว่าตียังไงเราก็ไปดูที่อีเวนต์ก่อนเลยไปอีเวนต์เสร็จปุ๊บเลื่อนหา MVP กดไป บอสแต่ละตัวมันจะมีเวลาบอกอยู่ว่ามันเกิดเมื่อไหร่อีกกี่นาทีเกิดอีกกี่นาทีเกิด เราก็แค่กดไปที่มันแล้วก็ กดไปทันทีมันก็จะวิ่งไปหาบอสให้ บอสแต่ละตัวมันก็จะ drop ของ แล้วก็เช็คดูได้ว่า drop ของอะไรบ้าง อย่างถ้าเราจะหาเป็นแหวน ATI Boot ก็ตีแดกคูล่า โรสแล้วก็โรสไนก็ drop จากตัวนี้เหมือนกัน ถ้าเราเป็นพวกสายเวทก็จะเป็นสปีไอสปีตัวฟาโล ตัวฟาโลมันจะ drop เป็นโป๊บ2รู ช่วงต้นเกมก็อาจจะต้องไปหาเป็นมิดเทส drop เป็นแหวนเอ็กเปิด ถ้าเป็นพวกสายอาชีพกายภาพ ตีไวต่างๆก็อาจจะเป็นตัวเด็ก บวกได้แหวนบวกขอหมา แล้วก็ออกหลอดจะเป็นสเต็ง ประมาณนี้การล่าบอส มันล่าได้วันละ10 ครั้งนะเยอะกว่าใน เซิร์ฟจริงเซิร์ฟจริงได้แค่5 ครั้ง แต่จริงๆอ่ะ5 ครั้งก็พอแล้ว10 ครั้งเหนื่อยหลายอย่างเกิน แล้วก็พวกไอ elite monster ไอ มินิอะไรเงี้ยก็คือเราไปหักไม้ได้นะ หักไม้ไม้หาจากไหนไม้หาจากการที่ว่าเรา ไปซื้อของร้าน Diamond Shop นี่ ไม้ฟ้าไม้ฟ้าคือมินิ ไม้เขียวคือ elite เวลาเราตีไอ elite boss อ่ะ มันจะไอ elite monster มันจะได้ EXP ด้วยเราควรตีทุกวัน elite boss อะ มินิเราไม่ต้องตีก็ได้แต่เน้นตี elite ก็ได้ อ่ะประมาณนี้ล่าบอส